สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลงไทยลีกนะครับ ที่มันมีอยู่ใน Steam Workshop ตอนนี้นะครับผม แล้วก็หลายคนก็อาจจะไม่รู้ว่ามันมี Steam Workshop ด้วยหรือนี่ เออ นะครับ วันนี้เราก็มาสอนให้ดูนะครับว่ามันลงยังไงนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ คุณต้องเปิด Steam ขึ้นมาก่อนนะ อ่า คุณก็ซื้อเกมมาใช่ไหม ก็เปิด Steam ขึ้นมา อย่าเพิ่งเข้าเกมนะครับผม คลิกที่เกมของคุณนะครับ แล้วก็นี่ครับ มันจะมี Workshop อยู่ตรงนี้เห็นปะมันจะมีพวกหน้าร้านค้าศูนย์นู่นนี่นั่น คู่มือเวิร์กช็อปนี่กดเข้าไปตรงนี้นะครับ อ่ากดเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นหน้านี้นะครับ เป็นหน้ารวมทุกอย่างนะครับผมเวิร์กช็อปในที่นี้ก็คือเหมือนเป็นแหล่งดาวน์โหลดส่วนเสริมใน Steam เลย โดยที่คุณไม่ต้องไปเข้าเว็บอื่นหานะครับ เช่นมันจะมีพวกฐานข้อมูล พวกฐานข้อมูล พวกลีกอะไรพวกนี้ tactic อ่า tactic เอาฐานข้อมูลออกก่อนนะอันนี้กดออกไปเนี่ยว่า tactic มันก็มีเยอะแยะครับเนี่ย คุณก็มาเลือกดูในนี้ได้นะครับผมนี่นะครับ ก็อยากจะรู้ว่าเออยอดนิยมสูงสุดในสามเดือนจะมี tactic ไหนบ้างเนี่ยคุณก็มาดูก็มาโหลดไปใช้ไปลองเอาไปใช้ดูนะครับผม หรือว่าจะเป็นตัวของ shortlist นี่ shortlist ก็คือพวกรายชื่อนี่ shortlist เนี่ยก็มีให้นะครับผมเนี่ยว่า best wonderkid นู่นนี่นั่นนะครับผมคุณก็มาดูเอานะครับผม ทีนี้นะครับเราก็กดที่ลีกตรงนี้นะครับผมนี่เลือกลีกอ่ะสมมติมาหน้าหลักนี่ใช่ไหมก็เลือกลีกตรงนี้เลย League and Data Data Update อ่ะตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็ค้นหานะครับ พอเราเข้ามานี้ปุ๊บค้นหาครับว่าไทย พิมพ์ว่าไทยอย่างนี้ T H A I อย่างนี้นะครับ แล้วกดค้นหานะครับ ที่ผมดูตอนนี้น่าจะมีของคนเนี้ยครับที่แล้วสมบูรณ์นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าสมบูรณ์ไหมนะครับเเขาบอกมีไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองซึ่งมันยังไม่ครบนะนี่มีสามเลยนะอ่าลองดูนะครับ ไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองไทยลีกสามแล้วก็มีเอ่อมีไทยลีกสี่ด้วย ซึ่งปัจจุบันไม่มีแล้วนะไอ้ถูกเออปัจจุบันมันเป็น manager football มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คือมีหนึ่งสองสามอันนี้ผมไม่แน่ใจมันยังมีไหมทุกวันนี้ซึ่งที่ผมทำอยู่ผมทำไทยลีกสามไง พอเราเข้ามานี้เสร็จคุณก็กดสมัครสมาชิกตรงนี้ครับ กดเข้าไปปั๊บนะครับ มันก็จะโหลดให้เราแป๊บหนึ่งนี่ มันจะโหลดไอ้เวิร์กช็อปให้เราแป๊บหนึ่งนะเรียบร้อยครับโหลดมาเรียบร้อยละอ่ะทีนี้เราเข้าเกมครับผมเมื่อเราสมัครข้อมูลเรียบร้อยละกดเข้าเกม โอเค เมื่อมาที่นี่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เอ่อตรงนี้เลยเลือกหัวข้อสร้างเอ่อเลือกหัวข้อสร้างเกมใหม่แล้วก็เลือกโหมดอาชีพนะครับผมครับทีนี้เราต้องเลือกตรงนี้เป็นอะไรนะฐานข้อมูลตรงนี้นะครับนี่ให้ติ๊กไทยลีก Complete Pyramid สี่ Level Fully Activated นะครับผมแล้วกดยืนยันอ่าแล้วก็กดกำหนดเองนะครับกำหนดการตั้งค่าเองปั๊บ โอเค ทีนี้เราก็ ปิดไป พวกนี้เราเอาออก เราจะเล่นสมมติเราจะเล่นไทยลีกเดียวใช่ไหม แล้วกดเพิ่มลบลีกครับตรงนี้ อ่า เราหาไทยลีกนี่ครับ ไทย สมมุติเราเล่นแค่ไทยอย่างเดียวนะ เราก็เลือกไทยลีกอย่างนี้นะครับผม แล้วกดยืนยันไป นะครับ ฐานข้อมูลตรงเนี้ย ผมแนะนำว่า ให้แอดประเทศไทยเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อความมันนี่ครับ กดกำหนดเอง นะครับผม แล้วก็เลือกเป็น อ่า เป็นโซน เป็นสัญชาตินะครับผม เป็นสัญชาติ แล้วก็เลือกเอเชีย แล้วก็เลือกไทย ก็จะมีนักขอนข้อมูลนักเตะไทยนะเพิ่มเข้าไปเยอะมากเลยนะครับผม นี่ติ๊กให้หมด ตัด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 น่ามีนักเตะเลือกใช้เพิ่มขึ้น ปั๊บ เรียบร้อย แล้วก็ไอตัวนี้สมมติว่าเราจะเล่นถึงลีกต่ำสุดเลย อ่ะ ก็กดอย่างนี้ไปครับ แล้วก็กดสร้างฐานข้อมูลเกมนะครับผม ปุ๊บ เรามันสร้างสักครู่หนึ่งนะครับ ไม่ได้สักครู่แล้วก็สักใช้เวลาสักหน่อย นะครับผม เพราะว่าตัว มันจะต้องทำการ generate ฐานข้อมูลให้เรา พวกฐานข้อมูลนักเตะ ฐานข้อมูลลีก ฐานข้อมูลทีม บลาบลาบลานะครับ ก่อนต้องสร้างให้เราก่อนนะครับ โอเค ผมก็ใช้โปรไฟล์นี้เลยแล้วกัน นะครับ อ่ะ เรามาดูกัน เห็นปะ นี่ครับ ไทยลีกสูงสุดก็มีพวกแบงคอกอะไรใช้ได้เหมือนกันนะครับผม นี่ ว้าว ดูด้วยไทยลีก ดูไทยลีกนะครับ ผมไม่ค่อยรู้ คือผมไม่ได้ไม่ยอมรับว่าไม่ได้ดูบอลไทยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักนักเตะเท่าไหร่นะ อ่ะ ลองดูกันแล้วกันนะ สุภชัยใจเด็ด อันนี้ผมพอเคยเห็นอยู่ นี่ เป็นไง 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 นี่ อ่า อันนี้ก็คือไทยลีกสูงสุดนะครับ อ่า เรามาดูตัวของ ไทยลีกสอง นี่ขอนแก่น อ่า ก็มีนะครับผม มี มี อ่ะ ลองเข้าไปดูสักทีมหนึ่ง นี่ครับผม อ่านข้อมูล นี่ นี่ เห็นป่ะ อ่า เห็นป่ะ เห็นป่ะ ไทยลีกสามเนี่ยแบบมีหลายโซน นี่ อ๋อ น่าจะเป็นล่าสุดนะครับ ในแบงคอก อ่า ผมทำอยู่ นอร์ทแบงคอก โอ้ ใช่ใช่ใช่ ข้อมูลพวกนี้แหละ อืม โอเค แล้วก็มีตัวโซน มีทุกโซนนะครับเนี่ย มาริเนตยูเรกา เนี่ยที่ผมทำอยู่ อ่า เกาะขวาง เกาะขวางอยู่ไหนอ่ะ นี่ไงเกาะขวาง เกาะขวาง ก็มีเมเจอร์ โอ้โห เต็มเลย อันนี้ อันนี้แบบย่อยยิบย่อยเยอะมากนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ให้ดูตัวอย่างนะ ทีนี้สมมุติว่า สมมุติว่าผมอยากจะ ผมอยากจะหาชนาทิพย์ด้วย ชนา ทิพย์ มีปะ สงกราสิน ไม่มีครับผม เพราะว่ามันชนาธิปเขาน่าจะอยู่ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาน่าจะอยู่ในโซนของญี่ปุ่นปะ ให้ผมลองหาประเทศไทยดิ ส่ง ชนาธิปสงกระสินเนี่ยก็ไม่มีด้วยนะเนี่ย เขาไม่ติด รอบล่าสุดเขาเจ็บหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ก็มีธีรศิลป์แดงดานะครับผม อ๋อ ย้ายเมืองทองแล้ว อ๋อ อันนี้อัปเดตล่าสุดเลยหรือเปล่าเนี่ย น่าจะอัปเดตล่าสุดเลยครับเนี่ย ลองดูสิ นี่ครับผม โยโกฮาม่าเนี่ย เฮ้ย ก็มีนะครับเนี่ย ธีรทรบุญมาทัน นี่เห็นป่ะ กวิน คุณกวิน เนี่ยครับ มีหมดเลยนะครับ เนี่ยลองดูนะครับ ลองเอาไปดูสินแดงดา อันนี้ยืมตัวมาเหรอ ยืมมา อ๋อ ยืมไป อ๋อ กลับมาแล้ว โอเค นะครับผม เพื่อนๆ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะ นะครับผม ส่วนรูปอะ รูปผม ผมใช้ตั้งนานแล้วคือ เอ่อ ตัวรูปเนี่ยมันมี คือผมเคยโหลดไว้ตั้งแต่สมัยที่เขาเคยแจกตอนนู้นนะนะ อ่า รูป รูป รูปใช่ไหม เฟซ เนี่ยผม ผมมีอยู่อะ แต่ผมไม่รู้มันใช้งานได้ไหมนะ เดี๋ยวผมจะอัพไว้ให้แล้วกัน เนี่ยมันไม่มีไฟล์ config อะครับผม เอ่อ มันน่าจะมากับ Mega Pack ครับผม มันน่าจะมากับตัว ไอตัวนี้นะครับผม มันน่าจะมากับตัวนี้ ยังไงถ้าใครสนใจก็ไปโหลดคลิปที่ผมแจก ที่ผมแจกไอตัวโลโก้อะครับ ไปโหลดไอตัว ดี เอฟ สิบเอ็ด มานะครับผม ก็จะมีรูปนักเตะให้นะครับ ส่วนรูปโลโก้ อ่า รูปโลโก้ รูปโลโก้ของคุณ โอ พี แซด มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่ผมโหลดมาใช้อ่ะ นี่ครับของคุณ โอ พี แซด อ่า ไทยลีก ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า อะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะอัพเป็นไฟล์ไว้ให้แล้วกัน สำหรับคนที่สนใจนะครับผม อ่า สำหรับคนที่อยากได้โลโก้นักเตะ เอ่อ โลโก้ทีมไทยอะครับผม แต่มันไม่ครบทุกทีมนะ เพราะว่ามันตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้ว มันนานแล้วนะครับผม โอเค เอาวันนี้ผมก็มาแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ ช่วยให้คนที่อยากเล่นลีกไทยเนี่ยได้เล่นกันอย่างสนุกสนานนะครับ ลองต้องบอกก่อนนะว่าความสมจริงเนี่ยมันไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะ เพราะว่า กฎของประเทศเราอ่ะมันไม่เหมือนกับที่อื่นเขาบางข้อนะครับผม ซึ่งมันก็จะมีปัญหานู่นนี่นั่นนะ เช่นนักเตะไทยทำไม มีนักเตะซื้อนักเตะต่างชาติไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรมันหลายอย่างครับผม มันเยอะแยะนะครับผม โอเค วันนี้ผมก็มาแนะนำในเพียงเท่านี้ไปก่อนผม สวัสดีครับ